สวัสดีครับฟิล์มนะครับวันนี้ผมมากับแป้งนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวของวิไลเทคนิคสุพรรณบุรีกันนะครับ ก็เราจะพาไปดูที่แผนกเรากันว่าแผนกเนี่ยเรามีอะไรบ้างก็เดี๋ยวตามกันเลย
ค่ะ
ก็อยู่ตึกเล็กเนี่ยจะมีอยู่สองตึกก็จะเป็นตึกคอมกับตึกที่เป็นแผนกเนี่ยเนาะก็เดี๋ยวพาไปดูตึกคอมก่อนก็เดี๋ยวถ่ายตึกคอมให้ดู ไออันนี้ก็จะเป็นตึกคอมนะเราก็จะมาพาไปดูตึกคอมทั้งหมดของแผนกนี้กันว่าตึกคอมจะมีกี่ห้องมีอะไรห้องอะไร ชั้นแรกนี่จะเป็นห้องเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ห้องอะไรต่างๆเราไว้ทำแบบพวก ไวไฟ ของวิไลเนี่ยจะเป็น
เข้าไปชมข้างในได้
อ่าห้องมันเราไม่สามารถพาเข้าไปได้เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เขาอาจารย์สอนอยู่แล้วเราก็เลยเข้ามา
อาจารย์วิโรจน์
ถ้าใครที่ได้ดูคลิปแล้วก็จะเห็นว่าที่ปรึกษาคนนี้อยู่ในคลิปบ่อยมากแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหาภาพหรือเปล่านะอันนี้คือห้องอาจารย์วิโรจน์
ใช่
ก็ที่อาจารย์วิโรจน์นั่นแหละไป
เราไม่สามารถเดินเข้าไปได้เพราะว่าเขาสอนอยู่
ก็อยากให้ดูอะไรก็กล้องนี้ซูมได้ไกลเท่าไหร่ไม่รู้ ซูมให้กูทีซูมให้ดี อยากให้ดูว่าการทำงานของเทคคอมแบบมีประสิทธิภาพเป็นเช่นไร นี่ก็จะเห็นว่ามันยืนกันอยู่ประมาณ สามสี่ คนยืนทำอะไรก็ไม่รู้ ยืนถ่ายกันอยู่นั่นแหละก็ ไปแล้วครับไป อย่าไปสนใจพวกเขาเลย
เราก็จะพาไปดูชั้นสองเอ้ย
มันก็ชั้นสองก็แหละมันก็เป็นชั้นสองชั้นชั้นแรกมันก็ไม่น่าเรียกว่าชั้นได้
ใช่ใช่
ก็เราจะให้ดูอีกมุมหนึ่งอ่ะตอนดูอีกมุมอ่ะซูมไปตรงนู้น แม่งเห็นยืนกันทำมันไม่รู้ถ้ายืนกันจะซูมเนี่ยอ่ะซูมไป ซูมไปแล้วก็จะไปขึ้นชั้นสองกัน ห้องในพวกนี้จะเป็นห้องแบบอุปกรณ์แบบอุปกรณ์แบบที่มันทดแทนเนาะแบบห้องไหนไออะไรพังก็มาจากห้องนี้ทั้งนั้นเลย ไปชั้นต่อไป ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่เรียกว่าชั้นสูงสุดแล้วกันเนาะก็จะเป็นห้องของอาจารย์ก้าห้องอาจารย์ของอาจารย์ก้าห้องแรกใช่
อาจารย์ต้นกล้า
ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องของอาจารย์ห้องพักของอาจารย์โกมลนะซึ่งเขาจะเกษียณแล้วแหละวันจันทร์นี้ก็เกษียณแล้วอืม ก็ไปห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องอดีตของห้องอาจารย์โกมลเนาะเป็นตอนแรกอาจารย์โกมลก็สอนห้องนี้แต่ตอนนี้เขาเกษียณเขาจะเกษียณแล้ววันจันทร์นี้
เป็นของ
อาจารย์กล้าแทน
กล้าแทน
ก็ ไป เราไม่สามารถเข้าไปในห้องได้เพราะว่าเขาสอนอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นห้องของอาจารย์สุภโชค คนที่สอนพวกเขียนแบบอะไรตั้ง table หรือแบบ NetBeans อะไรพวกนี้แบบโปรแกรมเขียนโค้ดอะไรพวกนี้จะเป็นห้องเขาหมดเลย
ใช่ค่ะ
ส่วนห้องริมสุดนี้เราไม่รู้จักเพราะว่าเราไม่ได้ไปเรียนเขาเราไม่ได้สาระ
เราไม่ได้เรียนไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับ
ว้าวโอเค อันนี้ก็จะเป็นแผนกอิเล็กทรอนิกส์เนาะก็เป็นแผนกหลักเรา ไปเห็นไฟ เป็นตึกสิบสี่ ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีประมาณหนึ่งสองสามประมาณสี่ชั้นถ้าเกิดนับชั้นนี้ด้วย ก็เดี๋ยวพาไปดูในนี้ด้วยกัน ทางเดินมันก็จะถ้าเกิดแบบกลางคืนมันก็จะแบบเดี๋ยวประมาณเนี้ย
เป็นทางชันทาง
รถไฟไม่ติดแล้วก็ไป เดินทางเลยชม ห้องพักครูที่จะมีอาจารย์หลายๆคนมาอยู่ในห้องนี้รวมถึงนักเรียนนักศึกษาด้วยครับ ก็โอเคไม่มีแล้วเพราะว่ามันช่วงนี้เป็นช่วงแบบปลายภาคอะไรมันจะสอบครับก็เลยกลับบ้านเร็ว ไปเดินเลย ต่อไปก็จะไปดูชั้นสองกันนะฮะพูดเหนื่อยแล้ว ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยเพราะว่าโรงเรียนก่อสร้างอยู่
มีป้ายบอกเลยนะคะ ว่าอันไหนควรทำหรือไม่ควรทำ
ไหนส่วนมากก็ไม่ค่อยทำกันใช่ไหมครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนเด้อ
เดี๋ยวทำอะไรให้ดู จานครับสวัสดีครับรักจานครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเราวนไปถึงห้องตัดต่อห้องที่เราเรียนแล้วที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็คือของอาจารย์เนี่ยแหละก็จะสูงหน้าอาจารย์ไม่รู้สูงหน้าอาจารย์ได้ป่ะไม่รู้
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วคุณโดนคุณโดนอ่าเดี๋ยวต่อไปก็เป็นห้องของอาจารย์เรืองวิทย์เนาะที่เขาสอนกัน ก็อย่างเงี้ยกำลังเรียนอยู่ อันนี้เป็นการที่เป็นขยะนับประมาณพันปีที่ไม่ได้ทิ้งเปล่าเราเรียกว่าทิ้งทุกวันจันทร์
นี่คือห้องของอาจารย์อานนท์นะคะ
อันนี้เป็นห้องของอาจารย์นนท์ที่เขียนพวกโปรแกรมหุ่นยนต์นะพวกนี้ก็จะเป็นห้องนี้ทั้งหมดเลยเป็น
ใช่ค่ะ
Arduino อะไรพวกนี้ถ้าเกิดใครเคยเรียนก็จะรู้
ส่วนห้องนี้จะเป็นของอาจารย์คี
อาจารย์รัชการแล้วก็อาจารย์คีมันก็จะเป็นตัดต่ออะไรพวกนี้ปกติภาพอะไรพวกนี้เนาะ เป็นห้องนี้เลย ก็เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูแผนกเอ้ยไม่ได้ดูแผนกดูจุดแลนด์มาร์คของวิไลที่นี่อีกที่หนึ่งก็คือพระวิษณุกรรมนั่นเองก็เดี๋ยวไป คือเราก็จะเห็นว่า ตรงนี้จะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทำเป็นแลนด์มาร์คไว้ให้แล้วเป็นที่เรียนสุพรรณบุรี
ใช่ค่ะจะมีองค์พระวิษณุ
อะไรของเขาวะ อันนี้ก็จะเป็นองค์พระวิษณุกรรมที่ทุกปีจะมีทุกทุกวิไลเนี่ยจะมีงานช่างอยู่แล้วแหละ เขาประชุมอะไรกันมาต่อซึ่งตรงนี้จะมีงานช่างทุกปีอยู่แล้วแหละปีละครั้งก็ ใครที่อยู่แถวนี้ก็มาได้นะจะเป็นประมาณเดือนธันวาอะไรประมาณนี้จะมีงานไหว้ครูช่างและก็ ฮะ
เกี่ยวอะไรกันนั้น
ก็เนี่ยก็จะเป็นไหว้ครูช่างแล้วก็วิไลเนี่ยจะเป็นถ่ายตรงกลางกับปื๊ดเลยเลย อ่าตากล้องโอ้โหตากล้องคุณภาพพันล้านซูให้ดี อ่า อ่ะก็อย่าอย่าเราจะมีคลิปแค่นี้แหละวิไลเรามีแค่นี้แหละมีมีกว้างกว่านี้แต่แค่เราแค่รีวิวแค่แผนกก็ตรงนี้ก็พอเนาะอืมก็
ใช่ค่ะ
คลิปนี้เนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าอาจารย์ชอบก็อยากให้เอ้ยอย่าลืมให้คะแนนเยอะๆด้วยกันนะผมทำได้ขนาดนี้แล้วอาจารย์ยังผมไปตัดอีก
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวสนุกแน่นอนก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แกล้งเลยเถอะ นี่จะเป็นช่วงก่อนปิดท้ายก็จะเป็นช่วงกูอยากแกล้ง
เอาไม่ลืมถ่ายตรงนี้
เอาเราไม่ได้คนสัมภาษณ์แล้วอ่ะ มือไหนวะ มือนี่ก่อนเลยมือนี่ก่อนเอาคุณรู้สึกยังไงบ้างในการทำคลิปอย่างนี้ เออมึงมาโรงเรียนครึ่งวันแต่มึงก็เป็นตากล้องเอ้าแล้วกล้องอยู่ไหน
อยู่นู้น
เอ้าไอ้เหี้ยกูโหสัมภาษณ์ตากล้องแล้วไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตากล้องครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยจบแล้วกู แต่ก็จะเห็นก็อย่าเราปล่อยเพื่อนๆไปทำงานเลย แค่นี้